ที่ลูกค้ากำลังรับชมอยู่นี้นะครับเป็นคูโบต้านะครับ L4708 ตัว DT นะครับเล่มทะเบียนนะครับเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ 0918611191 นะครับตัวนี้รถจดทะเบียนปี56นะครับ สวัสดีครับจากณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับวันนี้นะครับนัดอยู่กับเจ้าคูโบต้านะครับ L4708 ตัว DT นะครับรถเพิ่งปรับสภาพนะครับเก็บงานเสร็จนะครับตัวนี้เช็คระบบพร้อมใช้นะครับทำสีใหม่รอบคันนะครับตัวนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 56 นะครับอุปกรณ์จะได้ใบดันและก็จะเป็นหางพวน 6 ใบนะครับเล่มทะเบียนนะครับเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็ฝากเบอร์โทรไว้ก่อนนะครับที่ 0918611191 นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรก็ 0633130447 นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวนัดพาลูกค้านะครับชมสภาพรอบคันก่อนนะครับคันนี้นะครับขายเฉพาะเงินสดนะครับออกผ่านธกส.ได้นะครับหรือว่าใครที่ต้องการจะผ่อนดาวนะครับตัวนี้เรามี leasing นะครับมาจัดให้นะครับเหลือจากยอดจัดนะครับก็จะเป็นเงินดาวนะครับตัวนี้ก็จะส่งงวดเป็นรายเดือนนะครับไม่มีส่งงวดเป็นรายปีนะครับคันนี้นะครับรถเช็คเก็บงานใหม่นะครับเปลี่ยนยางใหม่ทั้งหมด4เส้นนะครับเปลี่ยนแผ่นหลังคานะครับหุ้มเบาะให้ใหม่นะครับแถมท่อซิ่งให้1ใบนะครับหางนะครับตัวนี้จะเป็นหางพวนของนาซานะครับเป็น6เป็นผาน6นะครับใบ22นิ้วนะครับ ตัวนี้นะครับหางใหม่นะครับ ชุดท้ายนะครับสวยนะครับ อ่ะคันนี้นะครับราคาอยู่ที่ 400,000 กับ 5,000 บาทครับ 400,000 กับ 5,000 บาทเล่มทะเบียนนะครับเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับรถจดทะเบียนปี56อันนี้ใช้งานอยู่ที่ 1,000 กับ 27 ชั่วโมงนะครับ 1,000 กับ 27 ชั่วโมงนะครับตัวนี้ต้องแจ้งก่อนนะครับไมล์ชั่วโมงการทำงานต้องตัวรถมาต้องแต่รถมามันไม่ขึ้นนะครับเรามาเปลี่ยนสายไมล์ใหม่นะครับนี่คือสายไมล์นะครับที่เราเปลี่ยนเข้าไปใหม่นะครับแล้วก็ แผ่นคลัตช์นะครับกรองน้ำมันเครื่องกรองโซล่าต่างๆเราเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับอ่ะช่างน้อยครับรีวิวการทำงานนะครับผม สำหรับ L4708 ตัวนี้นะครับเป็น 4708 ตัว DT นะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด 4 สูบ 2 เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับเป็นเครื่องยนต์นะครับ Direct Injection ครับ 2 เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อครับตัวนี้เป็นรถไถรุ่น L นะครับเป็นรถไถขนาดกลางเป็นรุ่นนิยมนะครับของคูโบต้านะครับในการใช้นะครับในการทำงานนะครับผสมผสานนะครับไม่ว่าจะเป็นไร่อ้อยไร่มันนะครับหรือว่าจะเป็นลงไร่ไถนานะครับดูนะครับช่างน้อยสตาร์ทเครื่องแล้วดับเครื่องยกหางนั่นหมายความว่าเป็นการทดสอบนะครับในปั๊มไฮดรอลิกนะครับว่าไม่ตกลงนะครับถ้าไม่ตกลงก็แสดงว่าปั๊มดีอ่ะสตาร์ทครับ สตาร์ทแล้วหางไม่ย้อนยังนิ่งอยู่นะครับ พวงมาลัยนะครับเป็นการทดสอบ power นะครับก็ชัดเจนนะครับในการรีวิวทดสอบระบบทุกครั้งนะครับนัดก็ให้ลูกค้าได้ชมแบบชัดเจนนะครับรถเนี่ยนะครับถ้าเราไปดูนะครับในการรีวิวเดินหน้าถอยหลังเฉยๆนะครับมันก็ได้แค่เดินหน้าถอยหลังครับแต่การทำงานเราไม่รู้ว่ามันทำงานหน้างานจริงได้หรือเปล่านะครับตัวนี้ยึดตามคลิปตามรีวิวเลยครับเราทดสอบนะครับระบบตัวรถจริงนะครับหน้างานจริงนะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับ L4708 ตัว DT คันนี้นะครับ ที่ลูกค้ากำลังรับชมอยู่นี้นะครับเป็นคูโบต้านะครับ L4708 ตัว DT นะครับเล่มทะเบียนนะครับเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ 0918611191 นะครับตัวนี้รถจดทะเบียนปี56นะครับ โฟวิวครับทำงานปกติครับคลัตช์ดีนะครับคลัตช์ตัวนี้จัดเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ3ครับ ต่อเรียกทรัพย์ครับ4ครับ เร่งหน่อยเร่งหน่อยเร่งเร่ง นะครับดูควันนะครับ ควันดำดีนะครับเร่งอีกเร่งอีก นะครับ เดี๋ยวลูกค้าจะว่าควันทำไมขาวจังนัดนะครับเวลาที่เราถ่ายย้อนแสงนะครับมันจะเป็นสีแบบนี้ครับสีแดดมันจะจ้าหน่อยนะครับ เดี๋ยวเปิดเครื่องให้ดูครับถ้าเครื่องหลวมไอมันจะขึ้นนะครับเหมือนเดิมครับตัวนี้เป็นการเทสทดสอบระบบการรีวิวการทำงานนะครับราคา 410,000 บาทนะครับตัวนี้ ด้านหน้าแล้วก็หางพวนใหม่นะครับเล่มทะเบียนนะครับเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับหรือใครต้องการเป็นหาง3นะครับตัวนี้ก็จะอยู่ที่ราคา 390,000นะครับเป็นหาง3มือ2นะครับ ปั่นเลย ชุดท้ายนะครับลูกค้าสามารถเปลี่ยนได้นะครับถ้าราคาตัวรถและใบดันนะครับตัวนี้ต้องแจ้งราคาก่อนถ้าเป็นตัวรถและใบดันจะอยู่ที่ราคา 380,000 บาทนะครับหรือว่าลูกค้าอยากจับอุปกรณ์ตัวไหนใส่ก็แจ้งได้เลยนะครับ ยกล้อหน่อย นะครับเป็นรถที่เช็คสภาพพร้อมใช้ทั้งหมดนะครับตัวนี้นะครับเครื่องเกียร์ระบบไฮดรอลิกสมบูรณ์นะครับ ตัวนี้นัดโอเวอร์ฮอลเครื่องให้ใหม่นะครับเช็คเครื่องฟิตเครื่องให้ใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับ ปั๊มเดิมนะครับระบบไฮดรอลิกต่างๆถือว่าสมบูรณ์นะครับ ดูน้ำนะครับดูน้ำหม้อน้ำนะครับ เร่งหน่อยเร็วเร่งหน่อยเร่งหน่อย โอเคเปิดเครื่องครับ เครื่องไม่มีไอนะครับ โอเคครับ ฝากไว้ด้วยนะครับตัวนี้เป็น 4708 ตัว DT นะครับรถจดทะเบียนปี 56 นะครับเล่มทะเบียนนะครับเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับราคาเปิดตัวรถและใบดันยางใหม่4เส้นนะครับอยู่ที่ 380,000 บาทนะครับถ้าลูกค้าอยากได้หางนะครับอยากได้โรตารี่อยากได้เป็นหาง3นะครับก็สามารถจับใส่เพิ่มได้อันนี้ที่เกาะตัวรถนะครับก็จะเป็นหางพวนนะครับ6ใบ22 นิ้วนะครับราคามันจะอยู่ที่ 410,000 บาทเล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจติดต่อสอบถามมาได้ครับที่ 091-861-1191 นะครับขอบคุณครับ